สวัสดีค่ะ อันนี้เป็นอีกห้องนะคะของ vann รีสอร์ทหัวหินนะคะ อันนี้เป็นอีกห้องหนึ่งเป็นห้องเบอร์หกนะคะ ตรงนี้ งานห้องอันนี้จะเป็นแผนผังห้องนะคะ ที่เราจองไว้ทั้งหมดนะคะ จะเป็นห้องเบอร์หนึ่งห้องสามห้องสี่นะคะ แล้วก็เป็นห้องหกที่เราอยู่ณตอนนี้นะคะ อันนี้ห้องจะเป็นคล้ายๆกันหมด จะเป็นวิวธรรมชาติสไตล์แบบชิคๆชิลๆนิดนึงนะ ห้องจะเป็นแบบอะไรที่แบบค่อนข้างน่ารักอะ่ะ แล้วก็จะเป็นอ่างแบบนี้เหมือนกับห้องของคุณแม่นะคะซึ่งเป็นห้อง V นะ งานจะเป็นแบบนี้เลย จะเป็นแบบแยก ระหว่างห้องเอ่อห้องน้ำห้องอาบน้ำกับห้องน้ำนะจ๊ะ เขาจะมีทุกอย่างเตรียมให้หมดเลย งานจะเป็นแบบนี้เลย มีตู้ทรงตู้เซฟให้ แล้วตรงนี้จะเป็นอะไรเอ่ย อันนี้เป็นที่เก็บของนะจ๊ะ อ๋อ มีชั้นให้เยอะเลย อ๋อ มีตู้เย็นให้ด้วย นะ โทรทัศน์นะคะ แล้วก็เป็นที่นั่งโซฟาแบบชิลๆ มองออกไปด้านนอกจะเป็นวิวแบบนี้นะคะ จะเป็นวิวอีกมุมหนึ่ง ตรงนี้สามารถนั่งได้แบบนึง และที่พิเศษของห้องเบอร์หกนั่นก็คือ เป็นแบบนี้เลย จะมีที่รองรับนั่งกินแบบสบายๆ แบบชิลๆแบบนี้นะคะหนึ่งห้องอีกหนึ่งห้องแถมให้สำหรับห้องเบอร์หกนั่นเองนะคะ สามารถนั่งทานอาหารได้แบบนี้เลย เปิดออกไปเนี่ยก็จะเป็นลานจอดรถอยู่ด้านข้างด้านฝั่งฝั่งซ้ายมือเป็นแบบนี้นะคะ โอเค เดี๋ยวยังไงเรามาเจอกันอีกทีในช่วงระหว่างที่เราเล่นน้ำบรรยากาศสวยมากนะ ชิลๆสบายๆ มันเป็นแบบสไตล์ครอบครัวที่รักจ๋า ถ้าใครยังมองหาที่พักแบบสบายๆ แบบนี้ สามารถแวะมาได้นะคะ ที่ vann หัวหินรีสอร์ทนะ โอเค แล้วเจอกันจ้า